สวัสดีครับ คราวที่แล้วเราพูดถึงการแลกเปลี่ยนเงินตรา โดยใช้กริยา change ซึ่งหมายถึงเปลี่ยน หรือ exchange ที่มีความหมายว่าแลกเปลี่ยน เช่น I'd like to change $100 หรือ I'd like to exchange $100 ผมต้องการแลกเงิน 100 เหรียญสหรัฐ แต่วันนี้ขอพูดถึงประโยคคำถาม ซึ่งจะถามว่าผมขอแลกเงิน 100 เหรียญสหรัฐได้ไหมครับ เรามักจะถามว่า Could I change $100 หรือ Could I exchange $100 อีกครั้งหนึ่งครับ Could I change $100 หรือ Could I exchange $100 ถ้าใช้คำว่า change อาจจะต่อท้ายประโยคด้วย into baht ครับ เช่น Could I change $100 into baht? Could I change $100 into baht? ผมขอแลกเงิน 100 เหรียญสหรัฐเป็นเงินบาทได้ไหมครับ ถ้าไม่ใช่ could ก็อาจใช้ can หรือ may ก็ได้ครับ Can I change $100 into baht หรือ May I change $100 into baht? ความหมายยังคงเหมือนเดิมนะครับ ใช้กับเงินทุกสกุลนะครับ เช่น Can I change 1,000 baht into Malaysian ringgit? แลกเงินไทย 1,000 บาทให้เป็นริงกิตมาเลเซียได้ไหมครับ